สบายดีมือนีก็มาฟฟกครับก๊อปเชนเก่า์เชนเคยเนาะมือนีกับ่าวลาวันนอกหลังจากขี่ไปแล้วทับหยไปโดนเนาะมาปล็กก็เพราคือเก่าทุกคนภาพขี่รถไอแตกกอดเลยที่รถไทยพี่น้องอันนี้คือรถไทยไทยเอาดินไปถมทางเนาะอันนี้คือบ้านบ้านบ่าวลาวันนอกก็คือเขาเห็ดทางเนาะพี่เนาะเอาเลยรถไทยคนขี่ดินไป ใส่ทางเขาไปยังไงะทมไปยงไงอะคุ้มนั่นมันเป็นคุ้มเป็นน้องนั่นเป็นน้องลายเห็นนะวายงามคนมามันก็เป็นคนเนาะอันนี้คืออันนี้คือทีมงานเขาเนาะทีมงานคิโลไทยมี่บาวน้อยนะพี่น้องมาวน้อยให้ฮาเซเนล์นะอันนี้คือบาห่อยันนี้เบาซุกอันนี้โอ้โหลังจากที่ชุ่มเฮากับ ไปคนดูมันข่งันเพี้นเนาะพี่เนาะ่าคนกินเนี้ดทางป่างกปูมีต้องใส่ลูกไทยแก่หรือแตกแก่ีิแตนนี่ใส่แฮงคนคนเนทางงคาคนเอยไลยตื่นอยู่ไนไทยบึงนะพี่เนาะถามซมกันถามซกันถามไปซมกัน ทอมทางเนาะอันนี้ก็คือฮอดบอลทมทางนี่อันนี้คือขี่ดินเนี่ยติดคุดเอามาแจากภกไกลๆาวไกบ้านอื่นเห็ดแต่บ้านกาศเห็ดเนาะบ้านบ้านอื่นเนี่ยเขาโหลดเห็ดได้พี่น้องเลยแบบโหลดจอกโหลดง่ายเห็ดน,นะ ส่วนบ้านนำใส่อยู่เก้าซูนยนนุดหยุกรุ่มสุภาพไอสชวนบาราบันนอนี่บ้านบาราบันนอนี่ก็เอาหลอดทายด้่น้องไเห็ดนะอเสีล่อเลงหน่อยเฮ้ยอันนี้คือบัวน่อยเสนเอีลงนะพี่น้องบ้านอื่นนะเขาหลุดกดนอกหลุดใหญ่ได้พี่น้องเลย ลูกล้อนะลับ่าลโอ้เขาสากขึ้นเป็นรหลดชิบล้อเขายังได้อีกหน่อยเอ้ย่าหน่อยแล้ว่าตเราชิลิรถไทยนะเปิดสีเบิร์ทุกคนผ่านผู้ชมอันนี้ก็อันนี้ก็คือลับาลเนาะที่ใส่สีตาผู้ได้หนึ่งนะพรรมดา เวลาหน่วยน้ำพ้าผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แคบบ้านเนาะบ้านอื่นเนี่ยเขาเอาพวกรถจอดรถโจ๊กคนมาเห็ดเนี่ยอันนี้อันนี้มีแต่บ้านบานการเนาะพี่น้องรถไทยเห็ดเอาบูมีเงินจ้างเขาคมสามัคคีบ้านน้อยๆก็เห็ดทางได้เขาอกันบูมีความสามัคคีเนี่ยเห็ดยังก็บ่ได้พี่น้องเลย ส่วนยกอดห็ดปมันไสยกนี่เน่มอท้านนะเน่เห็ดกปีเราส่ปีเลยเนาะาปีแล้วโอ้แบบบริษัติดอีิไหุ่มลน Bèn ngủ gặp nhau nhổ, gấp, nhổ gấp tít nơi trời mời bò vòle nhau gặp tít nơi trời tít nơi cố anh hoa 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 เขาเนี่ยพัฒนาเติบเนี่ยออกมาทุกปีเลยตะกี้เขาออกวรรณการนี่ใต้ชาตินนะยิได้เป็นพาเขาได้<อ> <laughs> เขาว่าไงคนแถวแถวบ้านใกล้นี่เขาออกวรรณการนี่ใต้อีกชาติหนึ่งยินด้เป็นพาใช่ของเขาบ,าบัตรบอดดลผัดไก่เลยพี่น้องเลย ว่าแล้วนะคัวก็ได้ดีกาโม่บ่าทั้งยังได้ดีกาโม่บ้ดนบ้านมนกะเพศแห้วก็แป้งไมบ้านี่บาชาวบ้านแป้งเอาเองเด็กกี้ยังมีผู้สนับสนุนเิดทางเเอ้ยละะจก่งนนีส <ส>บาวกอลัง,งสิไปคนดินดินเนาะดูที่เห็ดเห็ดางแบบธรรมชาติธรรมชาติ้เก้านหย oh ุคลุงสุภาคนอกหบรุงสุภาวขัวขามนาเห็นบ่ใส่แต่ข้นเหมือนเห็ดไก่าแล้วประวัติศาสตร์เล่าบึงทีขั้วยัง หัวขามันต้นหิดเถิกอนกันน่ะอเเดี๋ยวกองขามนำโคเลยหัวขามนำโคมันเบิดลเีายก๊อเห็นยูทูบเบอร์ดังนี่ก๊อค้ทาชางวยมาหน่อยาหน่อยฮะได้กระผาก่นลกุเซ่บติตาม บ้านอ okay. ื่นแต่เขาเกีดโกรนนีลัได่่กอกนี้ย่พีเบิ้งนี้ตัดคณะแข้งแข้งเหมอนไส้ี่เราดเฮเราเห็นอดตมักนทำยนย้งเกรสานเหนลยเนเรียวาอะไรจามาเมือนาเขาไปหลิมิงไปบุญสวนตุว่าหายาเขา นโคตโอ้กร่อยแนเนี้โอ้ยโอ้ยหนุ่มมือใหญ่ได้หนึ่งไม่ใหญ่หลังจากที่เฮาเอาดินลงแล้วเฮาก็สิไปเอาดินต่อนะพี่น้องช้างก่อนไก่โซบินตีได้ก่อนได้เหรอไก่โชบินเนี้ยนี่ฮะน่ะกำลังพัน ผพานง้ามเลยเอาเลยน้องตัวนี้เขาไหนหรืเล่เขา้มีมนเนาะนี่เรามาเราป่านนัดเว<า>จกไม่เาเนะห็นขวะ้น้องเดียวเลยดีเหนัดต้งชุงบ่อ,อยนะมึงมึงแย่ันาดเลยเนาะอ่อยไงขวะขั้ลุ่มนะั้นตลุ่นะบรรยากาศวัน,นนอกนาะพี่นอ้องนาะบนอ,ก,นอ,ก,บนนอก,กระสิประมาณนี้ พอได้เห็ดยังที่เราหลังจากเกี่ยวขขาเกี่ยวน้าแล้วแล้วก็เขาเจ้าก็พากันเห็ดทางเห็ดชางกับพอได้ยังดอกนี่เบอร์นี้ครับจะชาวบ้านเห็ดเองรถไถแก้วไถกับสามสี่ขัน ต่อเลยเนาะนไปแล้วคันหนึ่งสี่ล้ออวบ้านค่อยนะคนดินได้ด้พี่น้องเป็นระบบต่อสี่ล้ออวบ้านบ่าวลาวบนนอกเนี่ยคนดินได้นี่คือมองเขาไปเอาดินเนาะกล้องไม่เคยอยากเมื่อแน่นอนบรรยากาศสีแดดกับโบเด็ชนะ

าน,านาอันนี้คือเสียงหน้าของเสียงหน้าของขาพี่เจ้าเองเนะาะหอยลงนี่เลยบาลาบ่าวอู้ยเอาไปเลยหน่อยเมือง อะไรเขามากคุดยังาน่ะครับคนนะหัวฝนคนนะคันน้อง

ไอ้หน wow. ่อยอันน really ี <uh ้อะไรปันนี่บูบ้าทัวเอาสบ้านหน่อยเราก็จะจะขี้ขาดเนยจักหน่อยน้อพี่นเลยๆขาหน้าไมอก็นหู เอ้นไปนี่นนี่ตามเลยสรจิตามส่สมาลาบันนอไม่เดินคนบาย